ครับ สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำโปรแกรม BASIC256 ซึ่งการแนะนำโปรแกรมการคิดคำนวณตัวเลขของโปรแกรม ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของโปรแกรม BASIC256 กันนะครับ ครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรม BASIC256 ที่ผมจะใช้ในการเขียนโปรแกรมการคำนวณตัวเลขนะครับผม ตัวแรกนะครับคือคำสั่ง CLS คือคำสั่ง clear นะครับผม คำสั่ง CLS คือคำสั่ง clear ต่อมาคือคำสั่ง print นะครับ คือตัวนี้นะครับ คือคำสั่ง print คำสั่ง print นี้คือคำสั่งคำถาม ต่อมานะครับคือคำสั่ง say เป็นคำสั่งที่สั่งให้ตอบหรือพูดออกเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถของโปรแกรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราพิมพ์คำสั่ง cls คำสั่ง cls นี้คือคำสั่ง clear ตัวต่อมาคือคำสั่ง print ตามด้วยคำว่า hello นะครับ ตัวต่อมาคือคำสั่ง say เพื่อที่จะให้มันตอบ ตัวต่อมาคือคำสั่ง print เหมือนเดิมนะครับ ผมจะสั่งให้มันพูดคำ what's your name นะครับ คือการถามชื่อผมนะครับ ตัวต่อมาคือคำสั่ง say เราใช้คำสั่ง say เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้มันตอบว่า what's your name นะครับผม ตัวต่อมาก็ใช้คำสั่ง print เหมือนเดิมนะครับ ผมจะสั่งให้มันตั้งคำถามว่า my name is วัชระ คณะมูล ตัวต่อมาคือคำสั่ง say คือคำสั่งที่ทำให้มันตอบหรือมันพูดออกเสียงได้นะครับ ตัวต่อมาคือคำสั่ง print เอานะครับบรรทัดนี้ก็คือบรรทัดที่ผมจะใช้คือใช้การคำนวณจำนวนนักศึกษาสาขาเครื่องกลนะครับ กลุ่ม 2 คือเทอมแรกนี้ มีนักศึกษาเข้ามาศึกษา ห้อง 2 ประมาณ 3.7 คนนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง print นี้เป็นคำสั่งคำถาม ต่อมาคือคำสั่ง say ผมจะให้ทำให้มันพูด หรือตอบ ได้นะครับ ต่อมาคือคำสั่ง print ผมจะใช้โปรแกรมนี้สั่งให้ คำสั่งให้มันพูดนะครับ ตัวต่อมาคือคำสั่ง say ผมจะให้สั่งให้มัน พูดได้นะครับ หรือตอบ คำถาม ตัวต่อมาคือคำสั่ง print คือคำสั่งคำถาม คือคำสั่งคำถามที่จะสั่งให้มันคำนวณ ตัวต่อมาคือคำสั่ง say คำสั่ง say นี่คำสั่งที่ทำให้มัน พูด หรือการคำนวณ ตัวต่อมาคือคำสั่ง say อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือคำสั่ง ที่สั่งให้มันคำนวณออกมาเป็นคำพูดตัวเป็นตัวเลขนะครับ คือพิมพ์เลข HAY แล้วตามด้วยวงเล็บ ตามด้วย37ลบ20แล้วก็ตามด้วยวงเล็บ ทีหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะ คำนวณออกมาเป็นตัวเลขให้เราดูนะครับ หรือว่า ให้เรา ได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับผม
Hello. What's your name? My name is Vacharakul.
นี่นะครับคือการคำนวณ คิดตัวเลขของโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ